สวัสดีครับพี่น้อง
ก็เลยมาตะล่องเอา
พามารับชมครับ
ลูก
แต่ละศิลปินครับ
ไม่น่ากำลังมาตะล่องเอาลูกค่ะตอนนี้
แต่งกันมาแบบน่ากลัวครับ
พี่เบนสวัสดี
สวัสดีครับ โอ้ ตกใจทั้งสองเลย
อัน
เธอติดตกใจไพก้อนดีนะ
อันพอดีว่าเป็นผีกระเทียมค่ะ
อันนี้ผีอย่างหนึ่ง อ๋อผีกระเทียม
สามารถกันกับกันผีพริกหยวก
พี่พี่กลัว พี่กระเทียมกับเพียง
หรือว่าหอมแดงหอมแดงหอมแดง
ผีกระเทียม พริกหยวก
โอ้
เปลี่ยนชื่อ
พ่อแมนค่ะเปลี่ยนซื้อเจ้าของหลงซื้อเจ้าของ ซื้ออย่างก่อพริกไทยค่ะ
อ๋อพริกไทยผีพริกไทย
กระเทียมเงินผัว ฉันแย่งซื้อผัวฉัน ขอโทษ
แย่งผัวเขาบ่พ่อแย่งหอดซื้อผัวตะของของ
แทบชอบ
แอบสอบ ไอกระเทียมหายไปปีนึง
อืม
หอมแดงท้องได้
สามเดือน
สามเดือน
ฮะ
เปิดประตูปอมแปม
เดี๋ยวฉันยังคาใจอยู่เด้ฉันจะไปถามหอมแดงก่อน
หอมแดงหอมแดง
หอมแดง
หอมแดง
เราเราถามอยู่ได้ไหม เราถามอยู่ได้ไหม
พี่ พี่กระเทียมหายไปเป็นปี
เออ
พี่หอมแดงท้องได้สี่เดือน
อย่างที่สูง มึงทองก็ไปหลวงปู่เหรอคะหลวงปู่ค่ะ
หอมแดงหอม
ค่ะไปเล่บัตรนะคะ เขาไม่วัดปีค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้แม่นมันมันนั่นนั่น
ค่ะค่ะ
อันนี้อันนี้เป็น
<laughs> มีหอยซ้ายน้ำเกลืออ๋อ
ไม่เห็นว่ะ
นั่นสื่อเห็นซ้อมว่ามันซ้อมอยู่ข้างหลังบ่ เห็นเห็นอยู่เห็นย่างไปข้างหลัง
เป็นใครนะแต่งเป็นใครนะ
เป็นแม็กนะทุกคน ตอนตายมาแล้วสามวันกำลังเขียวเรียงกำลังไหลออกมา
แปม แปม
ทำกัน
ชมแบมนี่ครับ
แล้วเราไปกินแป้งหนาผี
อันนี้จักเดือนก่อนเนี่ย
พี่เนกไง
อันนี้จักเดือน
อันนี้ฟรีค่ะ
อันนั้นจักเดือน
โอ๊ย
<laughs>
อันนั้นไม่ได้ทวงค่ะนั้นอ้วนค่ะ
พี่ป้อมแปม ข้าเจ้าเจอข่อยเป็นผีแม่มากข่อยตอนแรกข่อยใจสุดผีแม่ม่านมาเนี่ย
ไง
เอาตอนแรกเตรียมตัวแล้วเรียบร้อยยังวะ
แล้วเราอุ้งอิงไปซะละ
ไปข้างหลังไปข้างหลังไปเบิ่งแดนเซอร์นั่นไงพี่เนกไงอยากแต่ง
พี่เนกจะแต่งหน้าไหม หนูจะแต่งให้
ใช่ <laughs> ตอนนี้กำลังจะให้หมิวขึ้นไป
อยู่ในอยู่ในหนังเราบริอยู่ในหนังเราบริแตงเด้เราแบบหนา
จะแต่งล็อกหนัก
หนาคืออะไรกับว่าหนาคือเอา <laughs>
แสดงว่าเก่ง
<laughs>
กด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 อันมาเขียนกดไปเทียบ
แต่งแต่งไหนจังไงเนี่ยกับแบบ
ใช่ครับ
แต่งไหนมันจังไงเป็นทีกิ่งก็จังกัน
ทีมแน็กนฤพลนะ เขาจะถามว่า
แต่งเป็นขีดขีดจังหน่อยคือ
แขกรับเชิญนี่ค่ะ
ไอ้แขกก็รู้สึกแต่งเก่า
อ่าจะยืน
หนึ่งสองอลิสอลิส
เฮ้ยแต่เป็นน่ากลัวมากอีอย่างที่เป็นดินหยด
พระเอกนั้นก็เปลือดิภาคสองอ่ะท้ายแล้วเริ่มท้ายเราจะได้ไปท้ายน้ำเขาบอ
ต่างคนต่างหลอกกัน
จะท้ายแบบนี้ได้เตี๋ยว
ใครแต่งให้
เดี๋ยวเราต้องเขียนบทไปนิดหนึ่ง
ใครแต่งให้ พี่จ๋า
พระเอกไปพระเอกไปอันถูกรถตำมากมาขาพิการ
นี่เราก็นี่เราจำเขา
ก็ไปเลยเนาะ
ก่อนอันพี่เปานี่นี่คือก่อนโดนชนใช่ไหมตอนนี้คือโดนชนแล้วใช่ไหม
คนแล้วตอนนี้
อ๋อนี่
พิการ คอยเป็นตัวแสดงแทนแน็กนฤพล
<laughs> ตัวแสดงแทน
แม่
<laughs>
มาแจ้งทีมแล้วแมวนี่แม่เขาจะว่าทีมไหนทีมแน็กนฤพล
อ่ะถึงได้เลยประกาศคล้ายๆพร้อมเนี่ยเนี่ย
ใช่
ใช่ คล้ายๆเลย
นี่อลิสผีอะไรลูก
อลิส
อลิสผีอะไรลูกนะ
อลิส
ตอน ไข่อ้อผีผีไข่อ้อ ผีไข่อ้อค่ะ
นะครับเรา แมวล่าพาเพลินเราเราเริ่มแล้วนะครับ เราต้องร้องอีกผีอื่นๆว่าท่านไหนมาพบ ผีพาใส่ผียังน่ะ ผียังมันคือเปียกอย่างสลับลูก ได้กินหลายเทียเลยยังแค่มา
มาหลายครับกำลังร่างไหลมากครับศิลปินกำลังเดินทางมากัน
ลูกสาวค่อยไปไหน
ใครอยู่นู่นครับอยู่ข้างหลัง หลังเวทีครับ กำลังจะ check sound ครับจากผลงานเพลงครับพี่น้อง <laughs>
เก้าอี้ประจำนี้ได้หรอ เรียนไม่บ่จังเด็ดแต่ง
พ่อค่ะคือจินตนาการเขาจะติดประเด็นก็จะจะบอกพี่นั่นละไอ
เอานาง
ค่ะ
นางบอหรือบ่นาง แต่งแบบบ่นางเลย
แต่งไงรีบได้บ่
แกงดีป่ะ
แต่งดี
ว้า
เอา ให้เบิ่งแต่งแต่งให้ดีครับ
นี่อยู่หานี่ล่ะ
แย่มึงบ่ต้องแต่งดอกแบง <laughs>
เสียอามีกระดาษทิชชู่ไหม เสียอามีกระดาษทิชชู่ไหม
มีกระดาษทิชชู่ไหม ทิชชู่เปียกบ่
ทิชชู่แห้ง
บ่ได้เอามา
ทิชชู่แห้งครับ
มีทิชชู่แห้งไหม ทิชชู่แห้งมีไหม
เพราะไหน
มารอชมครับพี่น้องแล้วทาชม
เจ้าก็ต้องเอากีฬาค่ะด้วย
แต่งหน้าให้พี่เน็กครับเน็กนฤพล รอทิชชู่ก่อนใช่ไหม
แกเริ่มเน่า
ตอนนี้ศิลปินจะขึ้นบนศิลปินบนเวทีแล้วนะครับตอนนี้
ขึ้นบนเวทีเลย น้ำดื่มนะน้ำดื่มเรามีบริการฟรีแล้วนะฮะอยู่ข้างเสาตรงนี้นะฮะน้ำดื่มเย็นๆน้ำดื่มน้ำดื่มเรา
มันเป็นไรมันขึ้นแบบ ตายแบบรอๆตายแบบว่ารอๆนะ ตายแบบรอ จ้าจ้าคุณพ่อ คุณพ่อเจอแบบตายแบบไหนค่ะ
บ่บ่บอกเอาแบบปอบเนี่ยบ่เอา เอาแบบเรื่อง
เอาแบบ